หลักฐานหลุดพระเอกตัวอักษรย่อฟอฟัน งานเข้าหลังมีภาพใช้สารเสพติดหลายประเภท จากประเด็นมินดามีสินทรัพย์ ออกมาฟาดพฤติกรรมแฉพระเอกฟอฟัน ที่เป็นพระเอกช่องมากสีคนนี้ มีพฤติกรรมทั้งข่มขู่และคุกคาม ในขณะที่พระเอกฟอฟันออกมาโต้กลับบอก ยืนยันไม่มีการคุกคาม ไม่มีการข่มขู่แน่นอน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ ได้โพสต์ภาพหลุดเสพยาเสพติด ที่ระบุข้อความบอกว่า จากภาพใครรู้บ้างมันคืออะไร ปล.ภาพหลุด ผู้หวังดี ส่งมาให้ดูเพื่อถาม แฮชแท็ก ดาราช่องใหญ่ แฮชแท็ก มึงเจอกูแน่ ซึ่งทางด้านสาวมินดา แชร์โพสต์ข้างต้นผ่านเฟซ พร้อมระบุข้อความว่า ยาเสพติดพิษร้ายอาจทำร้ายใครก็ได้ และแชร์ผ่านสตอรี่เฟซบุ๊กพร้อมข้อความระบุว่า ยาเสพติดพิษร้ายอาจทำลายใครก็ได้ สำหรับการแชร์โพสต์จะเกี่ยวกับพระเอกตัวอักษรย่อฟอฟันหรือไม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ